ในคลิปนี้ผมจะใช้ผลพระแล้วก็ดาบโยรุฟาร์มเวลจากปัจจุบันไปยันเวล เท่าไหร่ก็รอติดตามชมกันเลย คลิปนี้ไม่ขออะไรบ้างก็ ขอแค่ทุกคนดูคลิปให้จบไปแล้วเราไปดูคลิปกันเลย โอเคมาครับ ตอนนี้เราก็ เวล 1,670 กันนั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่กับสตรีนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาฟาร์ม เวลกันเลย ไปดูกันว่าคลิปนี้เราจะฟาร์มเวลไปได้ถึงเท่าไหร่ อ๋อ บอกเลยว่าฟาร์มยากมาก ไม่มีคนสอนฟาร์มยากมากเหลือเกิน ในที่นี้มันใช้โยรูฟาร์มนะ แต่ก็น่าจะชิลอยู่ น่าจะไม่ช้ามาก แต่ก็ช้าอยู่ละ เดี๋ยวเราจะไปมุ่งหน้าฟาร์มกันเลยดีกว่า คลิปนี้ชิวๆครับ มาครับเสร็จ quest ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปรับ quest กันดีกว่า มาเรารับ quest มาแล้ว ตอนนี้เราก็ได้บวกมาเฮ้ยใครวะเนี่ย มาดิเอาไหมเอาไหม เอาไหมล่ะ เอาไม่สู้ไม่ได้ ตอนนี้เรามี stack ให้อัพอยู่3หน่วย เราขออัพเป็น เลือดแล้วกัน ก็เพิ่มมานิดเดียว ไม่เยอะไปเราฟาร์มกันต่อเลย นี่ไงตายโหตายที่เดิมด้วย สำเร็จ quest ที่เดิมด้วยไง ตอนนี้ตังเราก็เพิ่มมาโคตรเยอะ เราฟาร์มมันไปเรื่อยโอ้ quest หนึ่งก็ โอ้โห quest หนึ่งเพิ่มมันแค่หนึ่งเอง1เวล ตายแล้วมันก็ไวอยู่นะเดี๋ยวเราอุ้ยอัพผิดโอ้โห เราเป็นอัพมันนะ ไปฟาร์มต่อกันยาวๆนะครับผมไปเลย ตายโหเหมือนแบบ เรา นัดกันไว้อะว่าต้องตายตรงนี้ ตอนนี้เราก็ อีก quest เดียวเราจะได้เปลี่ยน quest กันแล้วนะครับผม เวล 1,675 เราก็ เปลี่ยน quest กันแล้วไปเดี๋ยวเราฟาร์มกันยาวๆตายเนี่ยทุกคนได้ quest ใหม่แล้ว โอ้ quest ก็อยู่ที่เดิมนะ โอ้โห quest ก็อยู่ที่เดิม แต่เป็น น่าจะ สู้กับบอสเนี่ย ได้ EP 70,000 เลย ตอนนี้เรามีอัพ9 stack อัพเรือไปรัวๆดูกันว่าบอสเกิดไหม โอ้บอสยังไม่เกิดเรารีเซิร์ฟหาบอสกันดีกว่านะไปเลย มาดูกันว่าเซิร์ฟนี้จะมีบอสหรือเปล่าบอสก็สตีโอ้โหมี เซิร์ฟนี้เหมือนว่าบอสจะเกิดเราหาโค้ชจะนานเลย ดูกันว่ามันกากหรือมันโหด โอ้โหกาก มี skill แล้วนี่ไง skill เอ้ยมีคนมาช่วยว่ะ เจ๋วมากหนู เจ๋วมาก เฮ้ย เฮ้ยนี่แปลกๆไอ้นี่แปลกๆอ้าวติด นี่แปลกๆนี่แปลกหรือว่าต้องเอามันต้องเอากันแล้วล่ะว้าตาย ไม่ไหว ไปเดี๋ยวเราไปรีเซิร์ฟหาบอสกันรัวๆเลยกันเลยดีกว่า เหมือนเซิร์ฟนี้จะมีบอสเดี๋ยวเราขออนุญาตรับ quest กันเลยทีเดียวเชียวทำไมต้องที่เลยทีเดียวเชียวกันด้วยนะไปลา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  มาจ้าจ้าวะนี่ซอยเอ้ยเฮ้ยดาบเราอะ เฮ้ยโป โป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 เหรอช่วยกูฆ่ามันเอง โปอุ้ย drop อะไรอ่ะตายตาโปตายนี่ไง เอาหมดครับอุ้ย drop ธนู ว้าวดูดิ drop ธนู ดูกากๆไงไม่รู้อ่ะ แต่ก็ดีละที่ได้มา ดีกว่าไม่ได้นะครับทุกคนเย้ ไม่รู้บอกอะไรบ้าง เอ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ยแต่มันเท่นะ ดูลองปิดฮาคิ แฮเป็นธนูงูนะ อ๋อแค่เอ้ยเอ้ย เอ้ยแค่สองตัวเราก็ชิวอ่ะแค่สองตัวก็ drop แล้วอ่ะคนจะดวงดีอะไรขนาดนั้น ไปเดี๋ยวเรา ตีบอสกันไปเรื่อยเพื่อเปลี่ยนเกาะกันเลยดีกว่า มาเหมือนว่าตอนนี้เราจะเจอบอส ติดกันเลยทีเดียวเชียว อีกอะทีเลยทีเดียวเชียวแก้วทั้งคุณเนี่ย อะไรของคุณเนี่ยคุณครับลี ไปเดี๋ยวเราจะอุ้ยอุ้ยแข็งแข็ง บอสกรากบอสตัวนี้เป็นบอสกรากเอ้ยไม่ใช่มันชื่อ โบอาแฮนค็อกหรือเปล่า ไม่ใช่ เอาชนะ อ่ะไม่ออกอะเอาดู ไปเราฆ่ามันเลยดีกว่าลาก่อน ตอนนี้ก็เวล 1,679 กันแล้วนะ เราจะเวล 1,700 กันละ เดี๋ยวเราจะ ชวบเพื่อให้บอสเกิดชวบเลย ไป มาแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็ เหลือ อีกเวลเดียวเราก็จะเปลี่ยนเกาะกันแล้วนะครับเพิ่ม ใช้เวลาอย่างยาวนานมากเลยไม่มีคูณ2ด้วย ลำบากชีวิตจริงๆเลย แล้วกว่าจะเอา skill ขึ้นบนไหมนี่เราก็จะตาย ดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายทีเถอะขอได้ไหมแค่เวลเดียวให้มัน เลื่อนน้อยๆหน่อยไหมเจม ปล่อยมันเลื่อนน้อยๆหน่อยไหม แม่งจะแรงเกินไปละไม่ใช่แรงดินี่ไงสำเร็จ quest แล้ว นี่เราก็เวล 1,700 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว quest เราก็อยู่ ห่างประมาณ800ขอ up stack ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เรามีเงินพร้อมแล้วเดี๋ยวเราแวะสุ่มผลกันก่อนดีกว่าไปเลย มาแล้วเหมือนว่าใกล้ถึงแล้วนะเกาะอะไรเนี่ยเกาะเป็ดแฮะไม่ใช่เกาะเต่าสิ เล่นมุกฮาฮาไม่ฮา เดี๋ยวเราขึ้นไปสุ่มผลกันดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยติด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  โอ้ยติดอะไรเนี่ย โอ้โหมันจะใช้เวลานานเกินไปเดี๋ยวเรา warp ไปที่หน้าสุ่มผลกันเลยไป ก็ใกล้ถึงแล้วนะนี่ถึงแล้วเรียกว่าแมนชั่น เอ้ยมีกล่องดำ ขออนุญาตเก็บกล่องดำก่อนละกัน เอาเลยว่ากล่องดำนี่สำคัญมากเลยนะเพราะว่า เราไปแลกได้คูณ2ด้วยแบบพวกสายฟรีแนะนำนี้เลย เดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปเก็บกล่องดำนะจะได้ฝากเอ้ยผล อะไรนี่ผลช็อปอ๋อจะเก็บได้ไหมโอ้ได้ด้วย ไปไม่รีรอ เราสุ่มผลกันเลย ได้ไหม ซื้อไปเลยจังหวะนี้ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรวะ อุ้ยผลสปินเหรอ โอ้ยเก็บได้เก็บไปเลยดูกันว่ามีผลอะไรขายมั้ง มีแต่เกลือๆหรอมั้งนี่ โอ้โหผลแพงๆไม่มีเลย ขายแค่3ผลราคาถูก จบแล้วขี้งกไปไหน จากที่ผมบอกได้ว่า กระดูกมันสำคัญใช่ไหม มันสำคัญนะบอกเลยสามารถสุ่มได้ผลด้วย เดี๋ยวเรา ไปฟาร์มเวลกันต่อดีกว่า ไปเลย ตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงแล้วนะจ๊ะ ใกล้ถึงเกาะที่มีชื่อว่า เกาะต้นไม้ เพราะว่า มันมีต้นไม้ใหญ่เรียกว่าต้นไม้ ทุกคนก็น่าจะเรียกต้นไม้แหละ ดูดิ ทุกคนไม่เรียกต้นนี้หรอก เฮ้ยมันก็ต้นไม้ต้นเดียวนั่นแหละ เรา quest ไปก่อนเลย quest นี้ก็ ฆ่าอะไรนี่เอาชนะ8ตัวเพื่อได้รางวัล 13,000 กับ EP 6 เท่าไหร่นี่68 ล้านนะเอากดเลิกทำทำไม โอ้ยมึนจัดเลยมึนจัดเลย ญาติรับ quest ใหม่ก่อนนะจ๊ะ quest ก็อยู่ไม่ไกลมากนะอยู่ซ้ายมือนี่ ก็ชิลผมว่าน่าจะฟาร์มชิลอยู่นะ เดี๋ยวผมจะ ขอตัวฟาร์มเรื่อยๆก่อนดูดิว่ามันจะชิลไหม โอเคหลังจากที่ได้ฟาร์มมา สักแป๊บหนึ่งนะประมาณไม่ถึง5นาทีหรอก ก็ดูเหมือนว่ามันก็ใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะได้แต่เวล quest หนึ่งก็เพิ่มมา1เวลอะ ถ้าเราจะอยากเปลี่ยน quest ก็25 quest โอ้โห ประมาณครึ่งชั่วโมงต่ำๆเองทุกคนเดี๋ยวเราจะตอนนี้เราก็ speed กันยาวๆเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ผู้ชมที่รับชมกันด้วย โอเคตอนนี้เหมือนว่าทุกคนแปลกใจว่าทำไมผมมาก่อนนี้คือมันฟาร์มนานเกิน ผมขออนุญาตสุ่ม จำได้ว่ามีกระดูกเยอะ สุ่มแบบไม่รีหรอโอ้โห ขอ EP คูณ2ได้ไหม โอ้โหได้อะไรอ่ะ ได้อะไรวะ เอ้ยได้หมวกอะไรนี่ เฮ้ยกาก โคตรกากบวกอะไรวะนี่ ไหนบวกอะไรวะ อ๋อเหมือนจะว่าจะบวกเลือด บวกเลือด กาก กาก หลังจากที่ผมได้สุ่ม EP คูณ2แต่ไม่ได้เลยใช้กระดูกไปหมดเกลี้ยง เรามาสุ่ม เอาดีด้านผลดีกว่าบอกเลยมากระดวง มากระดวงจริงๆ เฮ้ย เก็บได้ไหมนี่ โอ้โหเก็บไม่ได้ ทิ้งแมงเลย ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาเกาะเดิมนะ ก็คือเกาะต้นไม้แล้วผมก็เจอกล่องดำแล้วผมก็ฆ่ามันเอง ไอ้ลีรอ ผมก็ฟาร์มเวลต่อว่าตอนนี้เวลผมอยู่ที่7ไม่ใช่7ดิ 1,716 นั่นเองขาดอีกประมาณ นับไป16แล้วอะไร7 8 9 20 11 2 3 4 5อีกประมาณ9เวล เราก็ จะ เปลี่ยน quest กันแล้วโอ้โห ใช้เวลาโคตรนาน เดี๋ยวเราจะ speed แบบเร็วๆกันเลย จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา สำหรับคนดูด้วยเอาเลย โอเคตอนนี้ก็ เหลือเวลาอีก ไม่ใช่เหลือเวลาเหลือเวลอีก1เวลแล้วก็จะเปลี่ยน quest กันแล้วโอ้โหใช้เวลา โคตรนานเลย คนดูอาจจะดูแค่ ไม่ถึง5นาทีด้วยมั้ง บางคนก็ไม่ดูบางคนก็ข้ามคลิปนี้ไปเลย สำหรับผมนี่ มันคืออันเวลาที่แสนนานมาก บอกเลยสายฟรี คุณอยู่ยากแน่นอน ขนาดผมยังอยู่ยากเลยนะเป็นสายฟรีนี่แต่เติมนิดนึง เติมแค่โยรุทุกคนน่าก็อัพหมัดได้นะ น่าจะ work กว่า หมัดก็ฟรีด้วยอ๋ออีกตัวเดียว เราก็จะสำเร็จ quest แล้วทุกคน เย้ โคตรดีใจเลย จะสำเร็จ quest แล้ว เกินไป ไม่ต้องนำทางก็ได้ มันก็อยู่ที่เดิมนี่แหละ โอ้โหและ quest นี้ต้อง ฟาร์มอีก ประมาณ25 quest เราก็จะ เปลี่ยน quest ใหม่ซึ่ง quest นี้อยู่ตรงนี้แน่ มืออีกแยะกดเลิกทำ จะเลิกทำทำไมโอ้ย โอ้ยเรา quest ก่อน เรา quest เดี๋ยวจากนี้เราก็น่าจะ ฟาร์มกันยาวๆ ไปเรา quest ไปฟาร์มกันดีกว่า เหมือนว่า quest นี้จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ความยากอยู่ที่ตรงมันมี skill นั่นเอง มันหมุน เราเนี่ยสำเร็จ quest ละเดี๋ยวเราก็น่าจะฟาร์มกันยาวๆเลย ไป ฟาร์มกันดีกว่า มาเรา quest เสร็จแล้วแล้วเราไป ฟาร์มกันที่เดิมนั่นเอง คลิปนี้แบบเลยถ้าฟาร์มจริงๆแบบจากเวล1ถึงเวล 2,500นะบอกเลยว่า โคตร นานอะใครฟาร์มได้ผมไอ้นี่เลยอะยกนิ้วให้เลย นับถือใจขนาดผมเป็น คนพระนะนี่ กับดาบโยรุแบบฟาร์มง่ายแล้วนะ แล้วถ้าทุกคนใช้ผลปีศาจฟาร์มโอ้โห เกินไป ถือว่าคุณนี่สุดจัด ใครทำได้ก็ คอมเมนต์กันมาทักทายกันได้ เดี๋ยวครั้งนี้เราก็น่าจะฟาร์มกันยาวๆเดี๋ยวเราจะ เร่ง speed คลิปกันเลยดีกว่า โอเคคลิปนี้ผมว่านะ จะฟาร์มยากเกินไปละใช้เวลาโคตรนานเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะหาคูณ2มาคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่